หลังจากที่ได้กินของกินพื้นบ้านอร่อยๆเสร็จเรียบร้อย ผมก็รีบบึ่งรถไปหาบอม ซึ่งกำลังพักผ่อนอยู่ที่หัวหิน ว่าจะชวนกันมากินกาแฟดริฟที่ร้านกาแฟดริฟหัวหิน อยากรู้เหมือนกันครับว่ากาแฟดริฟเนี่ยมันต่างจากกาแฟทั่วๆไปยังไง เอาละครับตรงนี้นะครับกาแฟดริปนะฮะนี่เอาน้ำร้อนใส่ลงไปครับ
อ่าทำตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวกล้องช่วยจับดูนะฮะ ครับ
ฟาบฟาบอ๋อมันจะลงอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
บอม เว้ยเว้ย
ไม่
เฮ้ย
ไม่ราดหน้าก็ได้นะฮะ
มุกมุก
กับพี่ก๊อฟเนี่ยฮะ
ราดหน้าเราไม่จากกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เอา
ล้างกระดาษก่อนแต่เทพอเทกาแฟแล้วค่อยถึงจะชงก็ได้ครับ เทเลยเลยฮะ
อ๋ออันเมื่อกี้คือล้างกระดาษใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้พี่เขาเริ่มเทกาแฟแล้วนะฮะ อันนี้คือเทน้ำทิ้ง
อ้าว เอาถ้วยหายไปไหนแล้ววะ
นี่ครับ
อ้าวถ้วยกลับมาแล้ว
คือจับเวลานี่คืออะไรครับ
ที่การดริฟอะครับมันควรจะไม่ให้เวลามันเกินตามที่เรากำหนดเราก็เลยจับเวลาไว้
ครับ
หอมมากเลยนะฮะ
อ๋อ
มันใกล้ไปหรือเปล่าวะ เฮ้ยผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับการทำกาแฟแบบนี้นะเคยเห็นไหมฮะ ไม่เคยนะฮะเออผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
อ่ากล้องยังไม่เคยฮะ แต่กว่าจะได้น้ำกาแฟลงมาจริงๆ นี่คือต้องหยดน้ำลงมาเลยใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่
ผมถามได้ไหมครับว่าเอกลักษณ์ของกาแฟแบบนี้จะให้รสชาติที่แตกต่างจากกาแฟอื่นๆแบบไหนยังไง
ก็ด้วย charac ด้วยความที่วิธี drip ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
คือ เราใช้กาแฟที่มัน คั่วอ่อนกว่า
คั่วอ่อนกว่า
คั่วทั่วไปที่มันใช้กับเครื่องนะครับ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นมันจะยังคง character ของกาแฟตัวนั้นไว้
ครับ
ไว้ไว้เยอะกว่าอะไรเงี้ย
อืม
การชง drip ก็จะเป็นเป็นการชงเพื่อ จะเหมาะกว่าถ้าจะกินเป็นกาแฟดำถ้าชอบกินเป็นกาแฟดำเงี้ย
ครับ
มันก็จะสามารถได้รับ character ของกาแฟตัวนั้นได้ชัด
อย่างชัดเจน
ใช่ครับผม
ไม่เสียรสชาติความเป็นกาแฟไปใช่ไหมฮะ
ใช่
กาแฟดำนี่เพราะนะผมแบบไม่ค่อยได้กินกาแฟเท่าไหร่
ครับ
กาแฟดำหมายถึงว่ากาแฟที่ไม่ผสมอะไรเลย
ใช่ครับผม
ซัดเลย
ใช่ครับ
ครับ
คือ
ขมเลย
ก็ทำให้ตาแข็ง
คนที่นิยมกินกาแฟถ้าแบบจริงจังอะไรเงี้ยก็เขาจะเลือกดื่มเป็นกาแฟดำเพราะเขาอยากได้
ดำ
รับ character ของตัวนั้นจริงๆ
อื
ครับ
เพราะว่ากาแฟแต่ละที่แต่ละที่ปลูกแต่ละคนคั่วนี้มันก็จะต่างกัน
ม
ครับ
ปลูกที่นี่ก็ให้ character อย่างนี้ปลูกที่นี่ก็ให้ character อย่างนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
การจะได้รับ character ของมันจริงก็คือกินเป็นกาแฟดำเพราะว่า มันจะไม่มีน้ำแข็งนมอะไรไปไปรบกวนบางที
ครับ
อื
กาแฟบางตัวเจอนม
ม
นมก็จะกลบความเป็นกาแฟ
ครับ อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบลิ้มรสชิมรสวิสกี้จริงๆก็ต้องกินแบบเขาเรียก
ครับ
on the rock
On the rock
ก็เหมือนกับกาแฟที่
ก็มันเป็นกาแฟแนวโอซาคู
ชอบกินกาแฟ
แนวดั้งเดิมนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะแต่ก่อนเขายังไม่มีน้ำตาลที่จะมีแบบว่าแบบว่า Coffee-mate อย่างเงี้ยฮะ
เออ
ถูกป่ะยังไม่มีนมนมกระป๋องอย่างเงี้ย
ถูกถูก ก็คือเหมือนกับเหมือนกับถ้าเป็นวิสกี้ก็เป็น
เขาก็นิยมกินกาแฟดำ
on the rock ถ้าเป็นกาแฟก็ต้องเป็นกาแฟดำนี่แหละเข้มข้นถูกไหม
ใช่ครับ ครับผม เจมเขาเรียกว่าเจมจอน
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นกาแฟตัวนี้ให้ทาน
ครับ
กาแฟดริปนมเย็น
อะไรฮะ
ครับ
อ๋อกาแฟดริปนมเย็นนะฮะ
กาแฟ กาแฟดริปนมเย็นนะฮะดูไว้ดูไว้
ก็อาจจะเหมาะคนอย่างผมนิดนึงที่ชอบชอบ
ก็ใช่
กาแฟดริปนมเย็น
กินกาแฟบ้างแต่อาจจะไม่ได้แบบลิ้มรสจริงจังอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ
ใช่
ครับ
ได้เลยครับ
อ่ะฮะ อ๋อมีถาดรองด้วยมีเขียงมีเขียง
เออ นี่ถาดถาดนี่เอาไว้ทำงี้ครับผมโอ้
ปึ้ง
ไม่ใช่เขาไว้ลองอันนี้
อ่าเอาไว้ลอง
อ่าอันนี้เนี่ย เฮ้ยต้องต้องต้องคนไหมฮะ
ควรจะให้นมและกาแฟได้ผสมกัน
ควร อ่า
อื ม
ว้า ไงฮะ เดี๋ยวพี่ขอชิมก่อน
ได้
นะเดี๋ยวพี่พี่ชิมแล้ว
อ่า
บอมบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่ารู้สึกว่ามันหวานและมันมาถุยก็เล่นเองก็เอาเองอีก
ไม่ใช่เหรอ มันก็จะมีความ มันความอะไรเงี้ยของนมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้รสชาติกาแฟที่ถึงถึงรสจริงๆ
ครับ อืม
เข้มข้น
<coughs> นะผมขอชิมหน่อยผมขอชิมหน่อย
ไม่แพ้กัน ของบอมนี่ขอเป็นงี้
เอาละมันจะหกฮะมันจะหกใส่เสื้อ
อ่ะ เอาธรรมดาเหรอ
เอาธรรมดาพอวันนี้ไม่พิเรนวันนี้ไม่พิเรนอ่ะเดี๋ยวผมขอชิมธรรมดา
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อร่อยไหมเป็นยังไงบอมบอกเข้าไป
ไม่เคยกินเลยนะฮะมันรสชาติแบบว่า
อืม
มันขมฮะแต่ว่ามันมีความมันของนมและรสชาตินมที่มันตีขึ้นมาฮะคือจะไม่ขมเกินไป
เอามา ถูกต้องครับ
สามารถกินได้ครับ
อร่อยจริงๆฮะ
อร่อยจริงฮะ
ยังไงอันนี้ผมขอกลับบ้านเลยแล้วกันนะพี่นะ
ดูพี่ก๊อฟฮะโคตรเลวโคตรเลวเลยฮะดูเอาเหยือกไปแล้วเลวฮะเลวเลวดังดังดังชื่อเขาเลยครับเลวมากก๊อฟเลวมากฮะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
มานี่ไปแล้วมันไปแล้วครับมันไปขึ้นรถแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเจอกัน
ต้องครับต้องครับ
ทางไหนฮะ
ต้องครับค่ากาแฟ
ครับ ฮะ
ค่ากาแฟไม่จ่าย
ค่ากาแฟ
ตรงนั้นนะครับที่ผมชี้อยู่นะฮะเป็นแท่นปล่อยจรวดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะซึ่งตอนนี้ได้ทำการปล่อยจรวดขึ้นไปแล้วนะครับหนึ่งลำนะฮะ ขึ้นไปจนจะออกนอกเขตเอ่อ ชั้นบรรยากาศโลกเรียบร้อยแล้วนะครับสุดยอดมากๆนะฮะโอ้โหมีสาระจริงๆนะนับวันรายการเรา อันนี้ก็เป็น ที่มาของชื่อ ที่เนี่ยนะฮะก็คือเมืองสามอ่าว นะครับนี่ก็จะมีอ่าวนู่นอ่าวนี่แล้วก็อ่าวนั่นอ่า เห็นไหม
เฮ้ยมันมันย้อนแสงใส่เดี๋ยวใส่เสียงใส่แทนปากได้
เชื่ออะไรนะ
ก็ใส่ใส่เสียงแทรกอะเอาจุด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 
อะไร มีอ่าว อ่าว อ่าว เห็นไหม เป๊ะความรู้เราแน่นเป๊ะทำงานจริงเหรอวะ อันนั้นอ้าวอ้าวอ้าวนะสามอ่าวแล้ว